และวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ ต่อก็คือท่าที่สามก็คือท่าเข่าท่าเข่านั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเราอ่าพี่ไปไหนครับเนี่ย เนี่ย เอา พี่เล่นอยู่นี่เลย เอา มาทำกันทำไม มานี่เร็ว มา โอ้ เอา สวัสดีครับผมนะครับครูหนึ่งยิมนาสติกครับผ
พบกับน้องพีชน้องพีชเซนเตอร์ฮากันเองจากช่อง
ม
PeaceNeedDo หรือพีชติดดาวนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเจอกันกับการออกกำลังกายด้วยมวยไทย นะครับสี่อย่างก็คือหมัดเท้าเข่าศอกนั่นเองครับและทีนี้เราทำไปสองคลิปแล้วก็คือ หมัดกับเท้าและต่อไป เราจะมาทำ เข่าไม่ใช่ศอก นะครับสำหรับช่องเรานะครับก็ทำเกี่ยวกับนะครับ มวยไทยนะครับที่การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับการรำไหว้ครูมวยไทยนะครับแล้วก็เอา ผสมกับยิมนาสติกนะครับแล้วก็ ห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับเราทำไปแล้วสอง อี พี นะครับสำหรับหมัดเท้ากับศอกทำหมัดกับเท้าไปนะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ ต่อก็คือท่าที่สามก็คือท่าเข่าท่าเข่านั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเราอ่าพี่ไปไหนครับเนี่ย เนี่ย เอา พี่เล่นอยู่นี่เลย เอา มาทำกันทำไม มานี่เร็ว มา โอ้ เอา โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเข่าห้ากันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ ก่อนอื่นเอานี่ทิ้งไปก่อนครับเดี๋ยวเผลอไม่ได้โดนต้มอีกครับผมโอ้ โอเคครับถือไม่ได้เลยกะเอามา ไว้นั่งเด้งเล่นซะหน่อยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเข่าห้านะครับเข่าห้ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพิษก็หันหน้าเข้าหาผู้ชมเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ พวกเรานะครับ มาแนะนำนะครับท่ามวยไทยนะครับสี่อย่างมีหมัดเท้าเข่าศอกนะครับและวันนี้ถึงคิวนะครับเข่าห้าซึ่งหมัดกับเท้าได้ทำไปแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ข้างบนนี้นะครับพวกเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับในการทำท่าที่แบบ ดุดันแข็งแกร่งหรือว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ
เราจะออกกำลังกาย
ไม่ใช่นะครับ ใช่ครับเราแค่นะครับมาชวนทุกท่าน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยท่ามวยไทยนะครับ ก็เพิ่ม ก็คือแบบว่าให้มีท่าเพิ่มมาเท่านั้นเองครับส่วนท่านจะทำกี่เซตก็ ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับแล้วก็ครับ เราก็จะทำในลักษณะของ ทำให้พอทำได้ครับก็ออกกำลังกายไปด้วยสนุกสนานไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผม เอาละครับเข่าก็จะมีอยู่ห้าอย่างเหมือนกันนะครับที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็จะมีเข่าตรงนะครับเข่าเฉียงเข่าตัดแล้วก็เข่าโค้งเข่าโค้งแล้วก็เข่าลอยนะครับเข่าลอยก็ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายระหว่างเข่าลอยกับ งูไล่ตุ๊กแกเนี่ย อันไหนมันมันแตกต่างกันยังไงนะครับเสียงเหมือนกับที่น้องพีททำเมื่อสักครู่นี้เขาเรียก งูไล่ตุ๊กแกนะครับโอเคครับผมอ้าวเราเริ่มกันเลยนะครับ ครับโอเคครับไปเลยครับเข่าตรงข้างขวานะครับเข่าตรงตรงนะครับเข่าตรงข้างซ้าย ตรงนะครับข้างซ้ายครับข้างซ้าย ข้างซ้ายเออ อย่าเฉียงนะครับตรงไปหากล้องมันเฉียงอย่างนี้มันก็ไม่ตรงสิครับ เออนะครับอ่า ทีนี้เข่าเฉียงครับเข่าเฉียงเข่าเฉียงข้างขวาอ่าเข่าเฉียงเฉียงนะครับอ่าเข่าเฉียงซ้าย เฉียงซ้ายอ่าครับนี่เข่าตัดเข่าตัดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเข่าตัดเฉียงไม่เฉียงขึ้นอย่างนี้เข่าตัดก็คือจะวาดเข่าไปอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ครับอ่าเข่าตัดขวาเข่าตัด อ่า เข่าตัดซ้ายเข่าตัดซ้ายเฮ้ย อ่าแต่ว่าเข่าโค้งครับเข่าโค้งเข่าโค้งเดี๋ยวทำอย่างนี้นะครับดูเข่าโค้งผมจะโค้งขึ้นอย่างนี้คือคือจะตีเข่าหูตัวเอง นี่ครับ
ไม่หนูนึกว่าท่านี้
นั่นแหละครับใช่ใช่น่าใช่ใช่เรียกเข่าโค้งนะครับเฮ้ยเข่าโค้งหรือโทนิจา เอ่อใส่ในเรื่ององค์บากหรือเขาเรียกมวยโบราณว่านั่นแหละนะยันเอราวัณนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเข่าโค้งนะครับเลียนแบบโทนิจาเลยนะครับไปครับข้างขวาเฮ้ย ต่อไป
ขอทำก่อนขอทำก่อน
เอาไปข้างซ้าย โอ้เฮ้ย อ่ะข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวาแล้วข้างขวาอ่ะข้างขวา
เข้าไปแล้วเข้าไป
เฮ้ย ไปล็อกเนี่ย เอาโอเคนะก็คือพับเข่าไว้คล้ายๆล็อกเพี้ยนนี่แหละครับพับเข่าไว้ก็คือนะครับอย่าลืมนะครับพวกเรา
ใช่เหรอ
ขาออกกำลังกายนะครับด้วยท่ามันสนุกสนานก็คือแบบว่า ท่านี้มันจะช่วยแบบว่าขัดขัดสะโพกที่ติดขัดอยู่อะไรอย่างนี้ครับมันจะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายในต้องเส้นยืดออกตรงนี้นะ
หนู
ไม่ติดขัดมันดีนะครับอ่ะ
หนูหนูนึกว่าท่าอะไรรู้ไหมหนูนึกว่าท่าหมาฉี่
เออประมาณนั้นแหละครับอ่ะดูข้างซ้ายข้างซ้ายอ่ะข้างซ้ายทำไมข้างซ้าย บ้าบอ ไม่ใช่ล้อเพี้ยนไปจับทำไมล่ะนะครับครับใช้ใช้มือใช้มือครับขึ้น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 อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ข้างซ้ายก็คืออย่างนี้แต่ว่าเราก็ อย่างนี้นะครับ เอออย่างนั้นใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้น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 
ฝั่งไหนตรงนู้น
อ่าหมอ เออ
นะโม
โอเคครับ
นะ
เอามาครับผมต่อไปนะครับ อ่าอย่าไปเทียบกับคนนิจานะครับ คนละอย่าง เอาแค่สนุกสนุกครับต่อไปท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายคือเข่าลอยนะครับเข่าลอยก็คือการลอยลอยนะครับลอยเข้าไปลอยก็คือยกเข่าลอยเข้าไป อย่างนี้นะครับเอาละครับข้างขวานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สลับขาเนี่ยถ้าสลับขาจะเป็นหมูและตุ๊กแก ลอยก็คือเห็นไหมครับดูขาขวาก็คือขาขวาก็คือลอยไปเลย อย่างนี้ลอยเข้าใส่เลย
อ๋อ
นะครับ สายวางอ่ะสายวางปุ๊บ จ้ายกเข่าถ้าถ้าข้างขวาก็คือขวาวางไอ้ถ้าข้างซ้ายก็คือขวาแล้วเขาขึ้นปุ๊บ ลอยใส่อย่างนี้เลย
อ๋อ
ลอยอัดใส่เลยนะครับ เออขึ้นยังไงนี่เข่าลอยนะครับ เอา
เข่าลอยเข่าลอยหมาลอยแน่
เอาเป็นเอาแค่ว่าพอทำได้กันนะครับพอแบบว่าให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทีนี้เรานะก็มาออกกำลังกายกับ อ่า อ่า ทรายตั้งพื้นนะยาง นะสอบสอบทรายยางตั้งพื้นนะครับ
เข่าลง
แล้วก็เออเป่าลมยางทีนี้นะครับ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ซื้อที่ไหนก็เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ที่ข้างบนนี้นะครับ
จิ้ว
ครับผม
จิ้ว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 
เราจะออกกำลังกายคนนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันมีปฏิกิริยาตอบโต้กับร่างกายเราให้เราทำอ่าเขาเรียกอะไรส่วนไปส่วนมาก็ feedback อะไรพวกนี้ครับตอบปฏิกิริยาปฏิกิริยาตอบสนองอะไรประมาณนี้ครับโอเคนะครับไปดูเลยครับผมนะครับเข่าตรงเข่าตรงตรงปึ้งน้องพิษอยู่ตรงนี้น้องพิษอยู่ตรงนี้ครับน้องพิษอยู่นี้อ่าเข่าตรงข้างขวาไม่ไม่หันหน้ามาอ่าประมาณนั้นอ่ะไปตรง ข้างขวานะครับตรงข้างซ้ายตรงข้างซ้ายอ่าไปตรงข้างซ้าย อ่าเฉียงเฉียงข้างขวาเห็นไหมครับเฉียงเฉียงเฉียงข้างขวาเฉียงข้างขวา อ่าปุ๊บ เฉียงข้างขวาอ่ะเฉียงข้างซ้าย
ข้างซ้าย
อ่าเฉียงข้างซ้ายเฉียงข้างซ้ายเฉียงข้างซ้ายอ่า อ่านะครับ
อันนี้สองเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สอง
ทีนี้นะเข่าตัดเข่าตัดก็จะเป็นอย่างนี้มาที่เข่าตัดชุบปังเห็นไหมครับเข่าตัดขวาปัง อ่าเข่าตัดซ้ายนะครับขึ้นขึ้นปุ๊บปัง นะ อ่าก็คือก็คือวาดขาไว้กลางๆไว้นะครับอ่าต่อไปนะครับ อันที่สี่ก็คือเข่าโค้งเห็นไหมเข่าโค้งดูนะครับ คุณโทนี่จ้าไหมโอ้ย โอ้ย อะไรนี้อะไรนี้นะอะไรนี้นะ เข่าโค้งเข่าโค้ง โอ้ยลง นี่นะครับ มันมีปฏิกิริยาตอบสนองสนุกนะครับ แล้วก็ไม่แพงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับ ต่อไป
ขอใหม่นะ
เอาเอาไป อย่าเอาขาลงอย่าเอามือลง นะครับอย่ามือลงอ่าต่อไปเข่าโค้งข้างซ้ายเอาคือเรามองมองจุดหมายนะครับ แล้วก็ โค้งขึ้นเข่าเข่าโค้งขึ้นโค้ง ฟังอะไรอย่างนี้นะครับผม ครับ เออนะครับ อย่างนี้ครับ ก็คล้ายๆ walk walk over อ่านั่นแหละ
โอเวอร์ ดีนะไม่พูดแบ็คโอเวอร์
ต่อไป ต่อไปนะเข่าลอยขวาเข่าลอยเข่าลอยก็คือกระโดดลอยขึ้นลอยเข่าขึ้นปุ๊บ เอ้ยอย่างนี้นะครับผมอ่ะ ปิดไป เออ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันไม่เป็นอันตรายนะครับคว่ำได้ อ่ะเข่าลอยซ้ายเข่าลอยซ้ายขึ้นไป ลอยขึ้นไป เอ้ย เอา เห็นไหมครับ แล้วสนุกครับเล่นได้ง่ายๆนะครับ ก็ครบห้าอย่างแล้วนะครับเราจะทำ อ่าทีละท่าทีละข้างไปก่อนก็คือเข่าตรงอย่างเดียวเข่าเฉียงเข่าตัดเข่าโค้งเข่าลอย ไปทีละข้างหรือจะทำเข่าเข่าเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าตัดนะ เข่า
ตวัด
เข่าโค้ง โค้งแล้วก็เข่าลอยก็ก็คือทำสลับอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับแล้วก็นับเป็นเซตแล้วแต่ท่านจะเอาไปอ่ารวมว่าท่านจะทำกี่เซตนะครับ ผมคิดเอาทำอะไรอีกไหมครับนี่ แถมอ๋อจะบอกว่าอาณพิษ ทำจากตรงนั้นมาเมื่อกี้นี่ครับเราจะยกขาอย่างนี้นะครับยกขาอย่างนี้แล้วก็กระโดดขึ้นเลย ปึ้งเรียกว่าเข่าลอยนะครับแต่ถ้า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 ขยับขาอย่างนี้ สลับขาคือเตะขาซ้ายก่อน อย่างนี้เรียกว่า
งูไล่ตุ๊กแก
งูอะไรตุ๊กแกอ่าพี่ทำดู
อันนี้จะเป็นแบบว่าอันนี้ก่อนนะคะไม่สลับไม่สลับนะคะทำอย่างนี้
อ่าเป็นเข่าลอยปุ๊บ อ่าเข่าลอยนะครับ ไปต่อไป
เมื่อกี้ข้างเลยนะ
อ่าอ่าต่อไปงูอะไรตุ๊กแก ครับเตะขาสลับปุ๊บปุ๊บ
เอางูไล่ตุ๊กแกใช่ไหมคะ
ถูกแล้วครับขาเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ๋อใช่
เตะขา อ่างูอะไรตุ๊กแกอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันต่างกันตรงนี้นะครับคือก็คืออันนึงเข่าลอยก็คือลอยขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ มวยตะแกก็คือสลับขานั่นเองครับ โอเคนะครับสำหรับ เข่านะครับก็มีเข่าห้าอย่างก็มี เท่านี้ครับวันนี้ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าก็จะเป็น ศอก นะครับก็ก็ติดตามดูนะครับว่าจะ มีอะไรมาให้ท่านชมแล้วก็จะสนุกหรือเปล่าก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นศอกห้านะครับก็จะครบเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกครับแล้วสำหรับวันนี้ว่าไงครับ
เป็นคุณพูดค่ะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากน้องพีชค่ะ